สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับก็คลิปนี้มาเจอกันในช่องสลาลม Official นะครับมา แนะนำเหรียญ10 บาทนะครับที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าซื้อปีไหนบ้างพศอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ดูคลิปนี้เป็นหลักเลยนะครับว่าช่องผมสลาลม Coin Channel สลาลม Official รับซื้อแบบไหนนะครับรับซื้อแบบนี้นะครับใครมีเหรียญตามรายการต้องการจะขายนะครับติดต่อทางไลน์นะครับไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแอดมาได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญ10 บาท ที่รับซื้อนะครับหลักๆเลยนะครับนี่ปีพศ 2531 นะครับ10 บาทปี 31 นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ 1,000 บาท <coughs> สภาพผ่านการใช้งานนะครับซื้อเหรียญละพันแล้วนะครับ ราคาตามสภาพไม่ผ่านใช้ก็ราคาปรับขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือแจ้งราคาคร่าวๆก่อนนะครับผ่านใช้เริ่มต้นที่เหรียญละพันบาทนะครับ10 บาทปี 31 นะครับเริ่มที่เหรียญละ 1,000 บาท เหรียญต่อไปนะครับไปกันเร็วๆเลย10 บาทปี 41 นะครับอันนี้ผมรับซื้อผ่านการใช้งานเหรียญละ 80-90 บาทนะครับ10 บาทปี 41 นะครับผ่านใช้นะครับเหรียญละ 80-90 บาทนะครับ ต่อมาปี 42ปี 42 ปี 34 แล้วก็ปี 53 นะครับอันนี้ซื้อราคาเดียวกันนะครับ3 ปีพศนะครับ42 42 34 <coughs> แล้วก็ 53 ตามนี้เลยนะครับอันนี้ซื้อเหรียญละ 20-25 บาทนะครับราคา ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ42 34 แล้วก็ 53 นะครับ อีก2เหรียญนะครับ ผลิตเยอะนะครับก็พบเจอบ่อยปี 43 แล้วก็ปี 44 นะครับ43 44 อันนี้ซื้อเหรียญละ15 บาทนะครับก็รับซื้อทุกสภาพนะครับแต่ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญโดนเจียเหรียญชำรุดอันนั้นก็คือไม่ได้รับนะครับใครจะขายก็คัดแยกให้ผมสักหน่อยละกันนะครับเพราะว่า ราคาไม่สูงผมซื้อเหรียญละ15 บาทนะครับผมก็ขายออกเหรียญละ20 บาทกำไรผมแค่เหรียญละ5 บาทเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้เป็นชำรุดมาผมก็ขายไม่ได้นะครับก็คือ อยากทำความเข้าใจไว้นิดนึงนะครับ <coughs> สรุปนะครับเหรียญ10ที่ซื้อนะครับปี 31 เริ่มต้นที่ 1,000 ปี 41 นะครับเหรียญละ 80-90 บาทนะครับ ปี 42 42 34 แล้วก็ 53 นะครับอันนี้ซื้อเหรียญละ 20-25 บาท ส่วนปี 43 แล้วก็ปี 44 นะครับซื้อเหรียญละ15 บาทนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้อันนี้คือเหรียญ10 บาทที่ดูแค่ปีพศแล้วก็ขายได้เลยนะครับเดี๋ยว เหรียญ error coin เหรียญผิดพลาดเหรียญแปลกๆเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เอาแค่ปีพศก่อนนะครับสั้นๆนะครับก็ได้ใจความนะครับซื้อจริงด้วยนะครับใครมีตามนี้รับราคาที่ผมซื้อได้ก็ส่งมาขายได้นะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับช่อง Saranrom Official นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ